พ่อไม่สนว่าลูกอยู่ที่ไหนหรือกี่โมงแล้ว พ่อไปรับได้ นี่เป็นกระทู้จากห้องเลี้ยงลูกใน Reddit นะฮะ ผมเชื่อว่าวัยรุ่นหลายคนคงอยากได้พ่อแม่แบบนี้ แล้วพ่อแม่หรือคนที่มีเด็กๆอยู่ในชีวิตก็คงจะได้ประโยชน์จากกระทู้นี้เช่นกัน นี่คือฟังเอาเรื่อง ลูกสาวผมอายุ 20 กับแฟนลูกอายุ 22 ไปหาเพื่อนที่ซานอันโตนิโอ ส่วนเราอยู่ห่างจากนิวออร์ลีน 30 ไมล์ลูกสาวผมโทรมาหาเราตอนตี 1วันอังคารบอกว่ารถของเธอชนกับรถพ่วง 18 ล้อบนถนนระหว่างรัฐ ตอนที่โทรมาเธอตกใจมากไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไง ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจองตั๋วเครื่องบินกลับให้ แต่ลูกผมกับแฟนเธอก็กลัวจนไม่กล้าขับรถหรือนั่งเครื่องบินเองแล้ว ผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพ่อกับแม่ไปรับ พอผมกับเมียเลิกงานเราก็เก็บกระเป๋าแล้วก็ขับรถไปซานอันโตนิโอ 9 ชั่วโมง เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็รับลูกกับแฟนกลับมาบ้าน ทั้งสองคนขอบคุณเราไม่หยุดที่ขับรถไปรับ สิ่งที่ผมพอจะพูดได้ก็คือนี่แหละคือหน้าที่ของพ่อแม่ 48 ชั่วโมงต่อมาเธอก็กลับไปบ้านตัวเองปวดไปทั้งตัว แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมันก็สำคัญตรงนี้แหละ ผมเองก็ไม่ได้เป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบ เคยทะเลาะกับลูกสาวเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมพอจะแนะนำพ่อแม่มือใหม่ได้บ้างก็คือ ถ้าสิ่งไหนที่ทำไปเพราะความรักความเป็นห่วง ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ต่อไปเป็นคอมเมนต์นะฮะ 1. พ่อแม่ผมก็บอกแบบนี้ตลอดเหมือนกัน ผมเคยใช้สิทธิ์นี้แค่ครั้งเดียว และที่บ้านเราก็ไม่เคยมีใครลืมเรื่องคืนนั้นเลย ผมเคยโทรหาพ่อตอนตี 1เพื่อให้มาช่วยพาผมออกจากสถานการณ์บ้าๆบอๆที่ปาร์ตี้ที่มีแต่เด็กอายุไม่ถึง 18 นั่นเป็นการโทรที่ผมลำบากใจที่จะโทรที่สุด แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นผมก็โดนลงโทษอย่างสาสม แต่เมื่อคืนพ่อก็ทำตามที่พ่อเคยสัญญาไว้นะว่า พ่อจะไม่ถามอะไรทั้งนั้น แล้วตอนมารับพ่อก็ไม่ถามจริงๆ ผมแค่บอกที่อยู่พ่อแล้วพ่อก็รีบมาเร็วที่สุดด้วย น้องสาวผมก็เคยใช้สิทธิ์นี้ทีหนึ่ง ตอนนี้ลูกผมยังเล็กอยู่ ถ้าลูกผมโตแล้ว ผมก็จะบอกลูกและสัญญากับลูกเหมือนที่พ่อเคยสัญญากับผมเหมือนกัน เพิ่มเติม อธิบายเรื่องที่พ่อไม่ถามอะไรนะ ข้อตกลงนี้ใช้กับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ่อจะมารับผมกลับบ้านให้ปลอดภัย พ่อแม่สัญญาว่าจะไม่ถามอะไรทั้งนั้นตอนที่มารับ แต่นี่ไม่ได้แปลว่าผมจะรอดตัวไปได้นะ ผมโกหกพ่อแม่ว่าไปไหน โกหกว่ามีใครอยู่ในรถที่ขับไปปาร์ตี้บ้าง โกหกว่าผมไปทำอะไร ผมโกหกแล้วก็ทำลายความไว้ใจ และผมก็สมควรโดนลงโทษแล้ว ตอนนั้นผมก็รู้เรื่องนี้ดี ผมโดนยึดรถแล้วก็โดนกักบริเวณอยู่เป็นอาทิตย์ มันก็ยุติธรรมนะ วันนั้นตอนนั่งรถกลับบ้านเราไม่ได้คุยอะไรกันเลย ไม่มีแม้แต่คำเดียว แต่ผมก็เห็นว่าสายตาพ่อโกรธแล้วก็ผิดหวังแค่ไหนโดยที่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรออกมาแต่พอวันรุ่งขึ้นตอนผมส่างเมาแล้วพ่อก็ใจเย็นลงเราก็มานั่งคุยกันว่าเมื่อคืนผมโกหกอะไรพ่อแม่บ้างแล้วพ่อก็จะลงโทษผมที่โกหกพ่อหน้าด้านๆก่อนที่จะออกจากบ้านไปปาร์ตี้ที่มีคนถามว่าการที่ผมโดนลงโทษในวันรุ่งขึ้นทำให้เราไม่ไว้ใจกันไหมคำตอบก็คือไม่เลย เรื่องนี้ยิ่งทำให้เราผูกพันกันมากขึ้นแค่ได้รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนตีหนึ่งพ่อจะยอมขับรถออกมาเพื่อรับผมที่เมาหัวทิ่มโดยไม่ถามอะไรแม้แต่คำเดียวนั้นมันยอดมากผมอาจจะโกรธที่โดนลงโทษแต่ผมก็มั่นใจว่าผมไม่กล้าโกหกพ่ออีกแน่ๆ แล้วผมก็ไม่เคยต้องให้พ่อมารับแบบนี้อีกเลย 1.1 ดีใจนะที่คุณรู้สึกว่าพ่อเป็นที่ปลอดภัยมาช่วยคุณในสถานการณ์แบบนี้ได้มีคำแนะนำอะไรบ้างจะได้เอาไว้บอกลูก 1.2 คำแนะนำง่ายมากไม่ว่าจะอยู่ไหนอยู่กับใครทำอะไรหรือกี่โมงพ่อจะไปรับเสมอถ้าลูกไม่อยากอยู่ที่นั่นอีกแล้วโทรมาบอกที่อยู่มาเดี๋ยวพ่อไปพ่อจะไม่ถามอะไรทั้งนั้นจนกว่าจะวันรุ่งขึ้นแค่นี้เลยแต่วันรุ่งขึ้นพ่อผมก็จะถามแล้วก็จะมีการลงโทษแต่รับรองได้ว่ามันไม่ได้แย่ใกล้เคียงกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่ชั้นใต้ดินที่ปาร์ตี้หรอก 1.3 ถ้าคุณย้อนกลับไปเป็นเด็กอยู่ในสถานการณ์นั้นอีกครั้งคุณจะรู้สึกยังไงถ้าโดนพ่อแม่ถามในวันรุ่งขึ้นมันทำให้รู้สึกว่าโดนพ่อแม่หลอกไหมผมก็อยากจะบอกลูกแบบนี้ตอนเขาโตเหมือนกันแต่กลัวว่าพูดออกไปแล้วจะกลายเป็นคนละเรื่อง 1.4 แทนที่จะพูดว่าวันรุ่งขึ้นพ่อจะถามแล้วจะโดนลงโทษเอาเป็นว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราค่อยคุยกันดีกว่ามันจะได้เหมือนคุยกันมากกว่าสอบปากคำ เราจะได้เรียนรู้จากสถานการณ์นี้กันด้วยไม่รู้สิลูกผมเพิ่ง22เดือนแต่ในอนาคตผมก็อยากใช้วิธีนี้ 1.5 ใช่เลยมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่มาสอบปากคำเข้าคุกมานั่งคุยกันในห้องกินข้าวว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นก็พอ 1.6 นี่เป็นการเลี้ยงลูกที่ดีมากนะ 1.7 มันไม่ใช่คำสัญญาว่าผมจะไม่ไปก่อเรื่องหรอกแต่มันเป็นคำสัญญาว่าผมจะไว้ใจให้พ่อแม่มาพาผมกลับบ้านได้เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ผมอาจจะโดนพ่อแม่ลงโทษที่โกหกแต่ผมรู้ว่าถ้ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นพ่อแม่จะมารับผมแน่ๆและเรื่องนี้ทำให้เรายิ่งสนิทกันมากขึ้น 2. ผมคิดว่าคำถามที่พ่อแม่จะถามในวันรุ่งขึ้นมันสำคัญมากถึงลูกจะไปเมาอยู่ที่ไหนหรือไปอยู่ในสถานการณ์ไม่ปลอดภัยเด็กๆยังต้องคุยกับพ่อแม่ยังต้องรับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเด็กๆก็อาจจะรู้ตัวแล้วว่าพวกเขาทำอะไรพลาดไปแต่พ่อแม่ก็จำเป็นต้องได้ยินจากปากลูกด้วยมันคงแย่มากถ้าเราสัญญาลูกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไปรับแต่แล้วลูกดันทำแบบนี้ติดๆกันหลายๆรอบผมคิดว่าพ่อแม่ก็ต้องลงโทษเด็กให้เหมาะสมเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ผมเองก็ยังไม่เคยต้องโทรให้พ่อแม่มารับแต่สมัยที่อยู่ต่างประเทศผมเคยโทรหาแม่ตอนดึกมากเพื่อขอกำลังใจตอนที่เดินออกจากสถานการณ์ที่น่าโมโห 3. ฉันเคยไปปาร์ตี้ที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็เจอเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เคยมีเรื่องกันมาสุดท้ายแฟนฉันโดนกระทืบฉันที่เข้าไปช่วยก็โดนจับหน้าฟาดกับบันไดบ้านแล้วก็โดนยิงใส่ด้วยแม้สนุกชะมัดพ่อฉันขับรถพาไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจเรื่องกระทบกระเทือนสมองคำที่พ่อพูดก็คือปกติแล้วถ้ามีเรื่องแบบนี้พ่อจะตีแกนะแต่วันนี้แย่พอแล้วขึ้นรถมาวัยรุ่นฮะเลือกเพื่อนเลือกคนที่จะคบเลือกแฟนให้ดีๆนะครับคนแบบหนึ่งก็พาเราไปเจอชีวิตแบบหนึ่งนะฮะ 3.1 เรื่องนี้เป็นคำแนะนำที่ดีมากนะผมจะเอาไปใช้กับลูกมั่งเราต้องบอกเด็กๆให้ชัดว่าอย่ากลัวที่จะออกจากสถานการณ์ผิดปกติแล้วการกลัวว่าจะโดนพ่อแม่ลงโทษจนโกหกไม่กล้าบอกอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เลวร้ายกว่ามากได้พ่อแม่คุณฉลาดมากแล้วผมก็ดีใจที่พ่อแม่คุณรักษาสัญญานะผมจะสอนลูกด้วยว่าไม่ว่าไปทำอะไรมาการบอกพ่อแม่ก่อนจะทำให้มีปัญหาน้อยกว่าเยอะมาก 3.2 ถ้าจำเป็นให้โทรหาพ่อแม่ไม่ถามอะไรทั้งนั้นพ่อแม่จะไปรับออกมาส่งเข้านอนอย่างปลอดภัย 3.3 ที่บ้านฉันตั้งระบบไว้ถ้าลูกส่งข้อความมาเป็นจุดหนึ่งจุดแม่จะโทรหาลูกบอกว่าครอบครัวมีเรื่องฉุกเฉินแม่จำเป็นต้องไปรับลูกเดี๋ยวนี้เรื่องนี้เอาไว้ให้เด็กๆรับมือเวลาเจอเรื่องที่พูดไม่เข้าขายไม่ออกเช่นต้องขึ้นรถที่คนเมาขับแต่ขอบอกไว้เลยนะว่าพ่อแม่จะหักค่าน้ำมันออกจากค่าขนมเดือนหน้าแน่ๆแล้วเราก็จะต้องมาคุยกันด้วยคราวหน้าลูกจะได้ไปที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละกว่าลูกจะโตเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเคยทำพลาดมาก่อนฉันถือว่าการเป็นพ่อแม่ก็คือการเรียนรู้เราไม่ได้มาเป็นพ่อแม่เพราะรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว 3.4 เหมือนกันเลยโชคดีที่เรื่องของฉันไม่ได้น่ากลัวมากแค่จับได้ว่าแฟนตอนมหาลัยนอกใจ ฉันก็เสียใจมากเหมือนเด็ก19ที่ดราม่าเว่อร์ทุกคนนั่นแหละฉันก็รอจนตี 5แล้วก็โทรหาแม่ผ่านไป3ชั่วโมงแม่ก็มารับฉันกลับบ้านไม่มีใครทำให้ฉันรู้สึกดีได้มากกว่าการได้อยู่กับแม่อีกแล้ว 3.5 เอาจริงๆนะต่อให้เป็นผู้ใหญ่ถ้าโดนนอกใจก็ดราม่าอยู่ดีนั่นแหละ 4. พ่อแม่ฉันก็เหมือนกันไม่ว่ายังไงก็มารับฉันได้ครั้งแรกที่ฉันต้องโทรให้พ่อมารับก็ไม่ใช่เรื่องฉันด้วยแต่เป็นเรื่องเพื่อนฉันเรื่องก็คือเพื่อนฉันเมาแล้วอ้วกตรงระเบียงคอนโดที่จัดปาร์ตี้แล้วไม่มีใครช่วยเลยฉันก็เลยโทรหาพ่อพ่อก็รีบมาบอกให้ปาร์ตี้เลิกติดต่อเจ้าบ้านมาทำความสะอาดแล้วก็โทรแจ้งพ่อแม่ของสาวๆที่มางานนี้แล้วก็พาเพื่อนฉันกลับบ้าน แล้วก็มีอีกหลายครั้งที่ลูกพี่ลูกน้องฉันโทรหาพ่อฉันให้ไปช่วย พ่อฉันขับแท็กซี่น่ะแล้วก็ขับกะกลางคืนบ่อยๆโดยเฉพาะตอนวันหยุดและถ้าพ่อมารับเองไม่ได้พ่อก็จะให้เพื่อนที่ขับแท็กซี่ช่วยมารับแทน 5. พ่อฉันจะพูดอย่างนี้กับพี่สาวฉันต่อหน้าแฟนพี่ว่าไม่ว่าจะดึกแค่ไหนหรืออยู่ที่ไหนถ้ามีอะไรให้โทรหาพ่อเดี๋ยวพ่อไปรับลองนึกสภาพพ่อฉันที่ขับรถบรรทุกที่คุยกับพี่สาวฉันแต่ตามองแฟนพี่ฉันดูสิ 5.1 เหมือนกันตอนอายุ16เคยเล่นเห็ดครั้งแรกที่บ้านเพื่อนแล้วหลอนตอนตี 2โทรหาพ่อแม่พ่อแม่ก็มารับภายใน45นาทีไม่ถามอะไรทั้งนั้นไม่โดนลงโทษทีหลังด้วยฉันซึ้งไปนานเลยที่พ่อแม่รับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีขนาดนั้นถ้าลูกสาวฉันโตขึ้นฉันก็จะสัญญากับลูกแบบนี้เหมือนกัน 5.2 พ่อแม่ฉันก็เหมือนกันพ่อแม่จะมารับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ถามอะไรด้วยจนกว่าจะถึงบ้านแต่ใช่ว่าจะไม่โดนลงโทษนะฉันยังต้องรับผิดชอบสิ่งที่ทำลงไปแต่ถ้าสิ่งที่ฉันทำไปมันทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายพ่อแม่จะมาช่วยฉันก่อนส่วนเรื่องลงโทษค่อยว่ากันทีหลัง 6 ผมก็เคยมีโค้ชที่บอกนักกีฬาแบบนี้เขาให้เราท่องเบอร์เขาตั้งแต่สมัยยังไม่มีมือถือด้วยซ้ำแล้วก็บอกว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ให้โทรหาเขาได้เขาจะมารับถึงจะต้องจ่ายเงินประกันตัวเราด้วยก็ตามเพราะพ่อแม่เด็กบางคนก็ไม่มีเงินมันทำให้เรารู้สึกว่ามีคนคอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่ 6.1 คนแบบนี้แหละที่เปลี่ยนชีวิตเด็กได้จริงๆ 6.2 ครูภาษาอังกฤษตอนม.5 ก็แบบนี้เลยฉันชอบครูคนนี้ที่สุดเด็กคนอื่นก็คงคิดเหมือนกัน 7 พ่อแม่เคยมารับและก็พาฉันไปห้องฉุกเฉินตอนที่รถชนพ่อใจเย็นมีสติแล้วก็ใจดีมากแต่ตอนอยู่บ้านบางทีก็หงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆนะ ฉันว่าต่อให้ฉันทำเรือรบของกองทัพเรือจมพ่อก็คงจะหาวิธีแก้ปัญหาได้นะ 8 ผมก็บอกลูกตั้งแต่ยังเด็กๆว่าหน้าที่อันดับหนึ่งของผมก็คือดูแลลูกให้ปลอดภัย 9 ชอบมากเลยลูกฉันเพิ่งขวบครึ่งยังอีกนานกว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าจะขับรถได้บางทีเวลาเกิดเรื่องบ้าๆขึ้นในสังคมฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าตอนโตมาเขาจะเจอโลกแบบไหนแต่เรื่องของคุณทำให้ฉันได้เข้าใจว่าฉันกับสามีจะต้องเป็นพ่อแม่ที่พร้อมไปรับลูกเสมอเพราะนั่นคือหน้าที่ของเรา 10 ผมก็ทำแบบนี้ตอนลูกสาวเริ่มโตถ้ามีเรื่องฉุกเฉินอยากให้ไปรับเหรอได้นะไม่ถามอะไรด้วยไปปาร์ตี้แล้วรู้สึกว่าอึดอัดเหรอพ่อไปรับได้นะขึ้นรถเที่ยวสุดท้ายไม่ทันเหรอไปรับได้ไม่ถามอะไรทั้งนั้นด้วย 11 พ่อแม่ฉันก็เคยมารับฉันตอนฉันยังเด็กมากตอนอายุ15ฉันเคยเผลอหลับบนรถไฟตอนกลับจากบ้านแฟนแล้วก็เลยสถานีที่ต้องลงเพื่อเปลี่ยนรถก็มีเจ้าหน้าที่มาปลุกฉันบอกว่าฉันต้องลงแล้วเดี๋ยวนั่งรถไฟกลับไปได้พอฉันลงมาที่สถานีมันก็ดึกมาก 4 ทุ่มแล้วแต่ว่าก็ไม่มีรถไฟมาเลยแล้วที่สถานีก็ไม่มีคนด้วยฉันร้องไห้โทรหาพ่อแม่เพราะไม่รู้จะกลับบ้านยังไง และตอนนั้นพ่อแม่ก็กำลังไปฉลองวันครบรอบแต่งงานกันอยู่แต่ก็ยอมขับรถมา4ชั่วโมงเพื่อรับฉันแล้วก็ขับกลับอีก4ชั่วโมง ฉันต้องรออยู่ในหมู่บ้านเล็กๆฝนตกหนักไม่มีที่จะหลบฝนหนาวแทบตายมันแย่มากฉันดีใจมากเลยที่พ่อแม่มารับนี่ผ่านไป20กว่าปีแล้วพ่อแม่ยังแซวฉันเรื่องนี้อยู่เลยซึ่งฉันก็ต้องยอมรับแหละ 11.1 พ่อแม่ฉันก็ทำแบบนี้แต่ฉันจะทำได้แค่3ครั้งโดยที่พ่อแม่ไม่ถามอะไร ฉันเพิ่งใช้ไปครั้งเดียวตอนนี้อายุ35แล้วพ่อก็ยังเป็นที่พึ่งให้ฉันได้เสมอฉันก็วางแผนไว้ว่าจะทำอย่างนี้กับลูกสาวเหมือนกัน 11.2 ชอบตรงที่ช่วยได้3ครั้งโดยไม่ถามอะไรมันเป็นการขีดเส้นให้เด็กๆรู้ด้วยว่าถ้าทำอะไรลงไปมันก็จะมีผลลัพธ์ตามมาหวังว่าลูกฉันคงไม่ต้องใช้ครั้งที่4กระทู้นี้ทำให้มีมุกเอาไปใช้เลี้ยงลูกเพิ่มนะเนี่ย 11.3 ตอนขับรถกลับบ้านนี่ก็ทรมานนะการที่พ่อแม่ไม่ถามอะไรเลยมันก็น่ากลัวอยู่ 11.4 เอาจริงๆนะนั่นก็เป็นการลงโทษอย่างหนึ่งแล้ว 11.5 ฉันจะใช้กฎ3ครั้งกับลูกแน่ๆคนโตอายุ12แล้วแต่ยังไม่เคยดื่มหรือใช้สสารอะไรอีกอย่างเขาติดคอมมากแต่คิดว่าไม่นานก็คงจะเปลี่ยนแล้วล่ะและฉันคิดว่าลูกสาวคนกลางน่ะคงจะต้องมีเรื่องต้องคุยกันหน่อยคนนี้ร้ายอยู่ส่วนลูกสาวคนเล็กนี่สนมากและก็คงจะเล่าเรื่องของตัวเองโดยที่ฉันไม่ต้องถามก่อนเลย 13 ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะบอกลูกเสมอว่าโทรหาฉันได้ไม่ว่าจะกี่โมงก็ตามแล้วก็จะไม่ถามอะไรทั้งนั้น 13.1 พ่อแม่ฉันก็สอนอย่างนี้ฉันก็บอกลูกอย่างนี้เหมือนกันคือต่อให้แก่แค่ไหนเราก็หยุดเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้ถ้าเราไม่แสดงความรักต่อลูกพวกเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้วิธีแสดงความรักต่อคนอื่น การที่รู้ว่าเด็กๆปลอดภัยเป็นเรื่องที่ดีมากตอนขับรถไปรับเนี่ยคงเครียดน่าดูแต่เราก็รู้กันดีนั่นแหละว่าการเป็นพ่อแม่คนน่ะมันไม่ได้ง่ายหรอก 13.2 นี่เป็นการเลี้ยงลูกที่ดีมากฉันว่าลูกสาวคุณคงจะจำไปอีกหลายปีเลยสมัยอยู่มหาลัยฉันคิดถึงบ้านแล้วก็โทรหาพ่อพ่อก็ถามว่าอยากให้ไปรับไหมฉันก็ไม่ค่อยเต็มใจหรอกเพราะว่าพ่อต้องขับรถไกลมากแต่ว่าวันหยุดนั้นฉันอยากกลับบ้านจริงๆผ่านไป 5-6 ชั่วโมงพ่อก็มาพร้อมรอยยิ้มกว้าง วันหยุดนั้นเราได้ไปตั้งแคมป์ด้วยกัน นี่เป็นหนึ่งในความทรงจำที่ฉันชอบที่สุดเลย นี่ผ่านไป16ปีแล้วคิดถึงทีไรก็ยังยิ้มได้อยู่เดี๋ยวขอไปโทรหาพ่อก่อน 13.3 ครอบครัวก็ควรจะเป็นแบบนี้แหละครอบครัวฉันเป็นแบบนี้นะแต่ของบ้านสามีฉันไม่ใช่เลยเวลามีปัญหาที่บ้านเขาจะบอกเขาว่าทำใจซะแล้วก็วางสาย และพ่อแม่เขาก็ดันสงสัยว่าทำไมสามีฉันไม่เคยโทรหาไม่เคยไปเยี่ยมเลย ดีใจที่ลูกเจ้าของกระทู้ปลอดภัยนะมันคงจะเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวมากทีเดียวจบแล้วฮะขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันบ้างนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นลูกอยู่หรือว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่มีเด็กๆในชีวิตแล้วนะครับเอาละฮะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีได้ทำอะไรอย่างที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะนี่คือฟังเอาเรื่อง